สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีทุกๆท่านเด้อ อันนี้ก็พอกันช่วงเช้าเนาะ เมื่อกี้ก็ได้กาเกียมเครื่องขึ้นใส่รถแล้วเนาะ กำลังกาเกียมพี่น้อง เครื่องของเอาขึ้นใส่รถคาดว่าน่าจะเต็มรถอยู่เนาะ สบายดีบ่น้อย
สบายดีทุกคนสบายดีพี่น้องฝั่งลาวและฝั่งไทยเนาะตอนนี้เรากำลังเตรียมเครื่องเนาะเอาเครื่องขึ้นรถ กับบ่าวกี้
สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ไปเอาบักพริกแห้งให้เพิ่นก่อน
เอาเครื่องขึ้นรถแล้วพี่น้อง จะออกเดินทางแล้วเนาะ อากาศเย็นเย็นบ่ได้ออกแต่เช้าออก ประมาณเก้าโมงมื้อนี้เนาะ ยังอยู่บ่ ก็ ก็มีเรื่องสิเว้าหน่อยหนึ่งเนาะก็คือ อ่าขออนุญาตอ้ายพรเนาะเพราะว่า เงิน เงินส่วนส่วนหนึ่งเนาะบ่าวกี้จะขอแบ่งไปช่วยเหลือการศึกษาให้ให้น้องผู้หนึ่งเนาะอยู่ทางบ้านบ่าวกี้เอง เพราะว่า ครอบครัวพ่อแม่เพิ่น มาขอให้บ่าวกี้ช่วยเรื่องเรื่องการศึกษาเนาะบ่ว่าอยากให้ลูกหั้นเข้าโรงเรียนว่าซั่นเพิ่นว่า แต่ขอขอแต่ว่าให้ซื้อชุดนักเรียนแล้วก็ปึ้มอุปกรณ์การเรียนให้เท่านั้นเนาะ ก็บ่าวกี้จะนำเงินส่วนหนึ่งเนาะไปช่วยเหลือเพื่อซื้ออุปกรณ์การเรียนให้น้องผู้นั้นเนาะ ก็บ่หลายดอกพี่น้องประมาณเป็นเงินก็ประมาณตกอยู่ สองสาม แสนกีบเนาะหรือประมาณพันกว่าบาท พันบาทไทยนี่แหละเนาะ หนึ่งพัน บาทไทย ก็เพราะว่าเงินที่มันจะเหลือนี่ก็เหลืออยู่ประมาณ ประมาณสองร้อยกว่าเหรียญเนาะพี่น้องประมาณนั้นน่ะ ก็มันก็เหลือหลายอยู่สำหรับเราจะมอบให้เพิ่นเนาะก็เลย ขออนุญาตเอาเงินส่วนหนึ่งไปช่วยเหลือเรื่องการศึกษาให้ให้น้องผู้หนึ่งเนาะ เดี๋ยวบ่าวกี้สิไปถ่ายให้ทุกท่านได้เห็นนำกันเนาะ เพราะว่าพ่อแม่เขาเจ้าบ่มีเงินส่งส่งลูกเรียนเนาะบ่าวกี้ก็เลย ก็ แล้วเขาเจ้ามาขอความช่วยเหลือจากบ่าวกี้เนาะก็เลยแบบว่าสิขอนำเงินส่วนหนึ่งไปซื้ออุปกรณ์การเรียนแล้วก็ชุดนักเรียนไปให้ ไปให้เพิ่นเนาะ เดี๋ยวนะ เออยังยังเนาะยังนี่ดิเอาใส่ทางในเนาะ อาสิออกเดินทางได้เด้อเนาะทุกท่านเนาะไปพ้อกันอยู่สารวัตรเด้อ เราจะเดินทางไปครั้งนี้ก็มีนำกันอยู่สี่คนเนาะเบาหน่อยแน่ แล้วก็
เครื่องเสื้อแขนยาวลูกพอบ่
ลูก ลูกชายแล้วก็แม่น้องเกมเนาะสามสี่คน
พอบ่เสื้อแขนยาวลูก
พอละพ้อกันอยู่สารวัตรเด้อพี่น้องเนาะออกเดินทางก่อน
สวัสดีอีกเทื่อนึงพี่น้อง ตอนนี้เฮามาถึงแล้วเนาะ บ่าวกี้มาฮอดแล้วตอนนี้ เดี๋ยว ย่างเข้ามาหาครอบครัวแล้วก่อนเนาะ ใช่ละสบายดีเลยแป้อยู่บ่เนาะ
ไอ้ช่างดิ
นี่ไปใช่ละย่านนะมาหอดแล้วเนาะทุกการ
เอาไปลงเออ
เห็นขอบครัวเพิ่นแล้วเนาะ
ตึกซึกตึกสักบาทนี่
นี่นะมันตั้งนี่นะ
อืมเอาอันนี้ออกก็ได้ห้อยอู้ <laughs> เดี๋ยวเบากีจะอ่าเอาเครื่องเข้ามาไว้นี่กันเนาะ <laughs> ตอนนี้เราสิค้นเครื่องลงก่อนเนาะ มาถึงแล้วพี่น้อง เครื่องของกะหลายผู้ที่เต็มรถเนาะ แดดแดด <laughs>
หนูทั้งบืนไปอีหมอนี่
ไอซื้อไอโดเนาะ
แม่นแหละ
ไอโดเอ้ยเป
อืม
อืม
ของใหม่ๆทั้งนั้นนี่
เฮ้ยนั่ง
เรื่องใช้งานนี่ค่อยบอกมาหน่อย
บ่าวน้อยขนอย่างเดียวเนาะ เพิ่นมาเฉพาะขนมื้อนี้เราก็เอารถอีพอมาอีกแล้วยืมรถอีพอมา
ยัง
คนหล่อคนหล่อของช่อง <laughs>
ได้แล้วบ่เป็นหยัง
บ่ปูก็ได้เอามาสารวันมื้อนี้กราบสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเด้อโอ้ยน้องเกมเอ้ยเกมก็สิไปหาอ้ายๆอย่างเดียวเนาะ
เอายับไปกัน ย่างเข่าไว้ป่ะ
เขาสอบหนึ่ง
น้อง
กีโซความสามารถหามเข้าสอบหนึ่งคนเดียว
โอ้
<laughs>
เมื่อกี้สิ
สอบหาสิบโลเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เบิ่งน้อง
จ้ะ
น้องเห็นบ่น้องนี่นี่เห็นบ่เห็นบ่น้อง
เอ้
เห็นบ่
ไข่สามแตะปิ้งเลยปิ้งเลย <laughs>
ขออนุญาตเด้อนี่เด้อ
อ่า
เนี่ยมันคือเต็มแล้วมันบ่มีบ่อนวางได้บัดนี้
เตียงหน่อยโพดนี่เนาะ
เตียงน้อยโพดได้นี่
ยังหน่อยเลย
ไปเตียงน้อยพวกเจ้าซื้อเครื่องมาหลาย
ของหลาย เตียงมาได้เนาะ
โอ้ยมันเต็มน้ำผู้เดียวนี่ เอ้ามันสิล่ม
เอาเลย
มันเต็มน้ำผู้เดียวนี่
เพิ่นเพิ่นมาจากไสเดนี่
นี่ผู้ดีว่าสิบ่ได้ซื้อมาข่อยว่าอุ้ยซื้อให้เราปลูกน้ำก่อน
ปากเซสนาสมบูรณ์เนาะพี่น้องเอ้ยนี่ทั้งอันนครจำปาสักเนาะเมืองสนาสมบูรณ์
จากลุมเนาะ
ที่จอจอมันดับ
เนาะเพิ่นได้มาซอยเหลือ
นี่ก็ได้
จำจำจอ
ครอบครัวชาวโลเนาะ
บ่
มีข้าวมีตอกแล้วก็เครื่องเนาะ
มันมันมันบ่เปิดกี้ข่อยถ่ายบ่เห็นเด้นี่
ทั้งเพิ่นได้มาซอยเหลือเพิ่นนี่
ข่อยเปิดถ่ายบ่เห็นเด้นี่
ก็ให้กำลังใจเขามาเบิ่งนำเพิ่นเด้อ
นั่นเนาะก็เครื่องของก็ให้เอื้อยเบิ่งเอาเองก็แล้วกันมีอิหยังแหน่
มีหลายอย่างเนาะ
มีซีแก๊ส
มีมีมีข้าวมีผ้าห่มมีสาดเพิ่นซอยเหลือมีหลายอย่างเด้อ
อันนี้แม่น มันหลายๆเราก็ได้
แพ็ค
เก็บเก็บใส่แก๊สใส่หยังไว้
มีปองป่าเพิ่นเก็บใส่แก๊สมีหลายอย่างนี่ที่เพิ่นมาช่วยเหลือทั้ง
อ้าย
เอาออกเลยเนาะ
ครอบครัวชาวโลเนาะ
ออกวะเก็บออกวะเก็บออกอีกก็ได้
มีหลายอย่างเด้อที่เพิ่นได้มาช่วยเหลือนี่
กำลังมาฮอดเนาะพี่น้องพอดี เวลาก็สิบสองโมงพอดีเนาะ
พอดี
ออกมาแต่แต่เช้า
โอ้ยโดใครใคร
<laughs>
ขอขอบมกขอบใจนะเพิ่นพอดีสิบสองโมงกับสิบห้านาทีเนาะเพิ่นได้มาช่วยเหลือนี่
เออไม่ได้เลยบอกกับเปิด
ใส่ในแก๊สอีกก็ออก
นี่นี่ในแก๊สตัวนี้ก็ได้
เอาออกฝากเลย
มึง
มีบ่ฮู้รสใดเอาเบิดคุรสแต่บ่เอาตัวเผ็ดเพราะว่าเด็กน้อยกิน
น้ำปลาหน่อยใครให้
เอาน้อยลุยเองเลย
ใช่แล้วลูกสาวจ้ะ
ตั้ง
ผู้นี้อายุจักปีกะ
นางเอ้ยขอบมก
ผู้นี้สี่ปี
ผู้นี้สี่ปีผู้นี้เด้
ให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าช่วยเหลือ
ผู้นี้เจ็ดปี
โอ
ผู้ทุกข์ยาก้
เอื้อยบ่อยากให้เขาเข้าโรงเรียนบ่เอื้อย
รวยแล้วรวยอีกเด้อนางเด้อช่วยเหลือครอบครัวเพิ่นตกทุกข์ได้
ไม่ใช่เข้าแน่น้องเลย
ไว้เท่านี้ก็ได้
ยาก
โรงเรียนอยู่ไกลบ่
เออไกลอยู่
เอ๊ะมันมันมีหลายอันติ
อ่า
ไก่หักขาดเคินเนาะ
นี่อะไรอยู่
ใกล้
ดินอยู่ยังบ่มี
ย่างไปได้บ่โรงเรียน
อืม
ทางว่าได้มาอยู่ในนี่ขาดเคินเลี้ยงลูก
หรือขี่รถถีบ
เอื้อยมีแผนแนวใดสิอยู่ในนี้ต่อไปบ่หรือเฮ็ดจั่งใด
เลี้ยงเต้า ก็อยู่นี่ต่อไปแล้วคันบ่มีคันมีก็อยากยับ
บ่
อืม
อยากย้ายเนาะ
อืม
อยากออกไปนั่นแหละว่าซั่นซะคันว่าเพิ่นมีหม้องอยู่หม้องเซา
อยากเรียนบ่ล่ะ
ก็เราก็อยากย้ายออกอยู่เนาะ
ไป
อยากไปบ่โรงเรียน
แต่ว่า คันย้ายออกไปแล้วก็สิไปเฮ็ดอาชีพหยังล่ะบัดนี้
บอกแม่ไว้
คันเอาไปก็อยากไปหั้นแหละแต่ว่า
อยากเรียนบอกได้
คันคันออกจากนี้แล้วมีอาชีพเฮ็ดบ่จั่งซี้นะ
ไปก็ ออกบ่แม่นว่าออกแนวนั้นไปตั้งเรือนซื่อๆแต่ว่า
บ่มีแล้ว
อ่า
มาเฮ็ดเวียกอยู่นี่คือเก่า
บ่แล้วแต่
อ่า
เที่ยวมา
ตัวนั้นแล้วแต่สะดวกออกก็บ่เป็นหยังคันเราบ่ได้ขัดข้อง
อ๋อ เออ
เออ
ว่าแต่ว่าอยากให้เพิ่นมีอาชีพก็เวลาเพิ่นถาม
เออก็ให้แบบว่าเพิ่นมีอาชีพเฮ็ดอย่างอื่นก็บ่ได้เป็นหยังเห็นว่าให้เพิ่นอยู่
เออขอแต่ว่าให้ได้ มีอาชีพเนาะ
อืม
นี่ก็เพราะว่า
มันบ่มีเนาะ
ญ้อนว่าเพิ่นบ่มีบ่อนพักเซาเนาะ
หลายพี่น้องเครื่องของอันนี้
เป็นหยังตัวนั้น คันว่ามีพวกน้องมีเนาะทานให้เพิ่นเป็นดินเป็นหญ้าก็ยังยอมบ่สะทุหั้นนะก็บ่ได้
เต็มอาญะเนาะ
ของครับเรียกว่า
ว่าหยังเฮาก็ช่วยสู้เพราะว่าเฮาก็บ่ได้เฮาก็ทุกข์ยากคือกันว่าซั่นซะ
อื้ออื้อ
หาผมนี่ได้เจ้า
อืม
เออเฮาจังได้มาลงทุนเฮ็ดแบบนี้หั้นนะ
คันว่าเอื้อยอยากให้ลูกเอื้อยได้เรียนเนาะสองคนนี่ก็เพิ่นจะส่งให้เรียนหั้นนะ
คันว่าน้องนุ่งมีเนาะ เออ
อันอยากให้เรียนสิส่งเรียน
อ่า
เขี้ยนเลย
เฮียนเฮียน
เขาย่านเขาอยู่แบบเขาย่านคนเนาะเจ๊
เพราะเพราะว่าบ่บ่มีทางไปทางมาเด้
อยากให้ให้ไป รู้ โลกภายนอกแหน่อยากให้ไปแบบ บ่ให้เขาตั๋วซะบัดใหญ่อยากให้เรียน
อยากให้เป็นหนังเสียหนังสือ
อืม
คันว่าเรียนก็เอาเบอร์เพิ่นไว้อิหยังโทรหา
หั้นนะ อ่า
คันเรายากเราก็เปิดบัญชีให้เพิ่นมันไกลเที่ยวไปเที่ยวมา
เบอร์โทรอันนี้เอาให้เพิ่นแม่
เออ
อืม
เออขอเบอร์โทรเจ้าไว้แหน่เด้อ
เอาเบอร์โทรไว้เพราะว่าเราสิโทรติดต่อตลอด
เครื่องของมาหัวเรือนน้องๆเลย
อืม
ของเพิ่นของเพิ่นของเพิ่นของแม่ของเจ้า
ก็ตอนนี้เนาะก็
นี่ของเจ้าตัวนี้นี่
เอื้อยเลาก็อยากให้ลูกได้ได้เรียนอยู่เนาะ
เออส่งต่อเลย
อยากให้ลูกได้เรียนอยู่แต่ว่าก็ยังเรื่องขาดเขินเนาะ ก็ บ่กี้จะร่วมกับผู้ใหญ่เพิ่นตื่มเนาะแล้วก็จะพิจารณาว่าจะเฮ็ดแนวใดต่อเนาะ
มีไผออก
แต่เรื่องอาชีพเราก็ยังคงเฮ็ดอาชีพเดิมคือเก่าดอกพี่น้องขอแต่ว่ามีอาชีพได้เฮ็ดเนาะแต่ว่าดินนี่เป็นดินของเพิ่นของของรัฐเนาะ
เล็กน้อยผู้ละผู้ละสามชุด เจ้าครับเมียผู้ละชุด ไปก็ได้เรื่องมันเพิ่นเดือกเอาเองเพิ่นก็ได้
อืม
มีซีแก๊สแล้วก็นมไทยเดนมาร์กเล็กน้อย
กดกดเบิ่งเบอร์แล้วเนี่ย บ่ได้เอาโทรศัพท์มาซ้ำเนาะ
ใครได้เลยนี่
ลงมาเดี๋ยวไปรีบมานะมันจะตายละนะ
วันนี้เราก็ สิมอบเครื่องแล้วก็เงินให้เพิ่นเลยเนาะเมื่อกี้
น้องจะตายละ
อ้าวตัวนั้นแม่นน่ะ
เพราะว่า
น้องจะตายแล้ว
บัดนี้ก็บ่กี้จะมอบเงินเนาะเงินช่วยเหลือที่มันเหลือ แต่ก็ยังสิแบ่งเป็นค่าชุดนักเรียนอยู่เนาะที่บ่กี้ได้ลม
แม่น
แต่ตอนทำอิฐเนาะ
สองคนบ่
ฮะ
สองคนบ่เฮียนมีเอื้อยกับอ้ายเนาะ
ถ้าว่าอยากเรียนเนาะสองคนก็
บ่ยังอีกครอบครัวหนึ่งสิช่วย
โอ้
ยังสิพิจารณาอีกอยู่เนาะ
เขา
เจ้า
ว่าเพิ่นสิว่าจะได้ต่อ
จั่งซี้
อืม
มาทางหน้าพี่เอื้อยอ้ายสองคนเนาะ
สิช่วยครอบครัวเขาเรียนอยู่ฟากพู้นเดะ
อืม
เฮียนโลดเฮียนโลดให้เฮียนโลด
หึ
ยินดีนำ
มอบเงินให้อีกเนาะ
ก็มอบเงินเนาะเป็นจำนวนเงินก็ หนึ่งล้านกีบเนาะ
อืม
หนึ่งล้านกีบก็ประมาณหนึ่งร้อยเหรียญ
นี่แหละ
แม่น
เป็นเงินเงินเหรียญเนาะ ให้เจ้าเพราะว่าเหลือจากการซื้อเครื่องซื้อของนี่แหละ
เป็นทุนจะอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
อืม
เป็นทุนฮ้อน
บ่แต่มัน
ได้ได้
เป็น
บ่แต่มันมีผลประโยชน์ขึ้นมา
กิจกรรมอืม
ขอให้มีผลประโยชน์ลงทุนไป เนาะ
แก่นผักแก่นหญ้าก็ซื้อมาให้เพิ่นปลูกไว้เก็บกินเนาะ
อืม
บัดนี้ก็มีแต่อยากให้เอื้อยอ้ายเนาะขอบมุกขอบใจที่เพิ่นให้การ
พี่น้อง
เออกล่าวขอบใจทั้งแปลทะลุ
ช่วยเหลือผู้ใหญ่เพิ่น
อ่าถ้าไอไอหยัง
อ่า ขอบขอบใจอะไร
อ่า ขอบขอบใจครอบครัวของอ้ายพร
ในการที่เออ
ไอพอน
อ้ายพรทาง ยู เอส เอ เด้อ
ยู เอส เอ
เออขอบมุกขอบใจเพิ่นแหน่เนาะ
เว้าติล่ะ
บอกให้บอกก่อน
เอาแล้ว
ขอขอบมกขอบใจทั้งทาน
ขอขอมอบขอบใจของของ
ยกยกมือนบนำแหน่
ทั้งทานพรบ่สมพรบ่
นอบมือนอบมือ
สมพรบ่ทานพรบ่
โดย อ้ายพรโดย
ทานพรอยู่
เออ
ทานพร
ทางซี เอส เอ นั่นเด้
อืม
ที่ช่วยเหลือครอบครัวผู้ค้า
ขอช่วยเหลือผู้ค้า
ที่ ช่วยเหลือครอบครัวผู้ขา
อืม
จะขอบ่ลืมบุญคุณเพิ่น
อืม
จะขอ
ขอให้
บ่
ลืมบุญ
เพิ่นมี
ลืมบุญ
คุณ
สุขภาพแข็งแรง
คุณเรา
ให้อยู่ดีมีแรงหั้นล่ะ
ให้อยู่ดีไม่แห้งความเจ็บมาได้ความไข้ไว้มีให้ร่ำให้รวยบ้านหน้าบ้านใน
เออเพิ่นมีสุขภาพแข็งแรงเออ เออให้รวยร่ำให้รวยเกิดขึ้นกว่าเก่าที่ช่วยเหลือลูกหลาน
อายุมันยืน อืมความเจ็บมาได้ความไข้ไว้มี
อยู่ทางนี้ บ่เป็นว่าสิเว้าสิให้ก่อน
อืม
<laughs>
อืม
มาเมื่อกี้มายืนอยู่พี่ถ่ายรูป
เว้าติ ตั้งใจติ
จะ
มายืนนำกัน
นี่ตากะสิถ่ายรูปเนาะบัดนี้
มีคนตั้งกล้องไว้นะถ่ายตัวนั้นก็ได้
อืม
ได้แล้ว
มายืนนำกันก็ได้เป็นอันนี้
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังหรอกได้แล้ว
ผู้นี้อายุอายุจักปีนี่ผู้น้อย
ผู้นี้สามปี
หามหามมาถ่ายรูปไว้น้ำ
สามปี
มา
เพิ่นมา
มาลงมา
ฮะโอ้
ลงมาเลย
มาแม่
ลงมาไป
ลงมาพี่ครับลงมา
โอ้ไปหยับ
ไปไปไป
<laughs>
เหยียบไข่แตกนะ
ถ่ายรูปดิ
หยับไข่แตกยังมาคนละชา
ไปไปไปเพิ่นสิฮ้อนได้หั่น
เอาอีกแล้ว
มันแดด
โอ้ยบ่ย่านนะโอ้
บ่ได้นะ
ยาน
ย่
<laughs>
กระย่างกระ
าน
ผู้
ย่าง
บ่ได้อยู่น้ำผู
นั้นยะ
คอยยังว่ามันบ่ได้อยู่น้ำคน
น้ำข้นดอก
กะยาว่าเป็นหยัง
บ่อยาก
บ่ย่านแต่คอย
บ่เป็นหยัง
ป่าอยู่โลกมันยาเนี่ย
นี่แล้ว บ่ย่านแต่คอยผู้เดียวในโลกนี้หั่น
<laughs> อืม
ขนาดไปกล้องขี้ยามันยังอยาก
สิเฮียนได้บ่แนวนี้
อืม
ย่านดีๆได้บ่
ไปโรงเรียนได้อยู่
ไปโรงเรียน
แม่นบอก
เมื่อกี้มายืนพี่
เป็นจั่งใดเนาะ
มา
<laughs> ก็เป็นอันว่าแล้วเรียบร้อยเนาะสำหรับการ
แสงเปิดบ่จำแน่
มอบรับหรือว่าให้การช่วยเหลือในครั้งนี้ก็ได้ ทางครอบครัวของไอโดหรือไอแปรเนาะ
นั่น
นั่นล่ะ
อยู่บ้านหลักสองบ่
มาลัก
มันก็จะละ
บ้าน
สอง
คันธลาดเนาะคันธลาดหลักสองก็ถือว่า
อืมร้านเลย
แล้วแล้วเนาะ
ผู้ดี เบิดเดือนนี้เป็นเหลืองเนาะกินมีหลายพี่น้อง
<laughs> อาหารการกินก็
เดี๋ยวมีไข่นำอยู่เปลี่ยนกัน
รวมมูลค่าทั้งหมดนี่ห่วย
หลาย
ถอดไข่นำ
หลายล้าน
แม่น
เออ
ตำบักทั่วตำบักแตงก็ได้
ประมาณสามล้านเนาะ
อืม
สาม
สาม
เงินสด
เครื่อง
ล้านปลาย
หนึ่ง
สามละ
นี้ประมาณสามสามบาท
ล้านแม่น
สามสี่ล้าน
แม่น
เงินสดหนึ่งล้านพอดีรวมมูลค่าทั้งหมดพอดีสี่ล้าน
อืม ที่ร้านป้าย
พอดีสี่ล้านสี่ล้านปลาย
การช่วยเหลือของเพิ่นสี่ล้านปลายเนาะ
แม่ แม่
แต่ขอขอบมกขอบใจเพิ่นที่เนาะ ขอบใจเพิ่นอีกเจ้าสองดีใจแห้ง
ขอบขอบใจหลาย
<laughs>
ใจร้ายว่าสิ
ดีใจหลาย
อืม
ก็สิติดต่อมาใหม่
นะครับเครื่องเนาะ
แม่นนะ
แค่ว่าไปจะได้ก็ติดต่อมีอีกเทื่อหนึงว่าน้องเพิ่นสิเรียนบ่นี่ลูก
อ่า
ผู้นั้นคือสิ
นี่คันเฮียนได้อยากให้เฮียน
ปากกล้าไปโรงเรียนอยู่บ่เจ้านั่น
กล้าไปบ่ดี
ข้าวสารนี่สอบหนึ่งได้บ่เดือนหนึ่งได้บ่
ได้
ได้
ห้าสิบโลเลยนี่
ได้เลยเนาะ
ได้
ห้า
อ่า
เดือนหนึ่ง
สิบโลนี่เต็มเลย
อยู่เรือนเราก็เดือนปลายเนาะคน
อืม
อืม
เขาคนแบบว่า
ดินหันมีอยู่ดอกคันสิปลายล้านน่ะมี
อ่า
อันว่าอยากได้อันก็สิให้เพิ่นสอบถามทางดินแม่ไผ่เด้น่ะ
อืม
ซื้อเพิ่นสิซื้อให้เอา
พอดีเด้โดมาเลย
ก็ขอขอบมุขอบใจไอ้พรในหลายเด้อเนาะสำหรับ
แปรงฟันเด้อ
อ่า ให้หน้าที่
ชื่อให้อะไรเด้อ
เมื่อกี้
แปรงแปรงฟันหลัก
อืม
ก็ได้เฮ็ด
ของขวัญเด็กน้อยตัวนี้
ยายัง
โดยโดยโดย
หน้าที่ อย่างเต็มที่เด้อเด้ออ้ายเด้อเนาะ
ก็มาเข้าใจ
เออเออเออ
เอานะ
ให้การช่วยเหลือครอบครัวเพิ่นอย่างเต็มที่เนาะ
เป็นหยัง
และ ยังเงินอีกส่วนหนึ่งเนาะยังส่วนที่เหลือก็จะไปช่วยเหลือให้ ให้น้องเนาะเพื่อนะครับ
ช่วยด้วยหลายหม่อง
ดีเนาะ
ให้เขาโรงร่ำโรงเรียนเนาะ
สูงต้องสุขภาพแข็งแรงว่าสุขสุขคนได้ร่ำได้รวย
แบ่งกันแบ่งแบ่งกัน
ได้นั่งได้
อยู่บ้านก็สำเร็จแล้ว
ก็
บ่ได้รู้เรื่องเขา
บอกกี้ก็
เออ
ขอ
ดีดีนะ
ปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเนาะ
ได้ร่ำได้รวยขึ้นกว่าเก่า
โอกาสหน้าจะไปช่วยเหลือทางใดก็บอกกี้จะแจ้งอีก
มีสุขภาพแข็งแรงนั่งกิน
เทื่อหนึ่งเนาะ ขอมุขอบใจทุกท่านที่รับชมเด้อพ้อกันคลิปหน้า
นั่งข้างคือเพิ่นว่าแหละนั่งกินนั่งข้างเลย
สบายดี กลับเลยแหละบัดนี้